บ่เดี๋ยวมาถึงงานมันก็จะแล้วมัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซีแปดแฟนแฟนเพจนายฮ้อยซีแปดนะครับ มาพ่อควายตัวนี้พี่น้องที่ตั้งตาหลายนะครับเพราะเห็นกันหลายปีแล้วพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทีมงานโชคมงคลนะครับ ตอนนี้โชคมงคลได้จะแชมป์แล้วพ่อ
ได้สิบแชมป์
สิบแชมป์เนาะ
สิบแชมป์สิบสนามครับครับครับแกนแชมป์สนามหนึ่งครับ
กับ ครับได้ได้แกนแชมป์สนามใดพ่อ
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ร้อยเอ็ดเฮาเนาะครับได้แกนแชมป์อยู่ร้อยเอ็ดครับผม ทาง เอฟ ซี ในหอยที่แปดกับสิเข็นกันเป็นประจำผมเคยเห็นควายตัวนี้ครั้งแรกนะครับอยู่งานประกวดบ้านหัวดอนศาสตร์เป็นแชมป์แรกของเพิ่นแล้วก็ครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับ ไอ้รุ่นฟันน้ำนมผุนเดเพิ่นล่าแชมป์ตั้งแต่น้อยๆผุนเนาะครับนี่ครับ
สามเดือนครับ
ตั้งแต่สามเดือนผุนบอกพ่อ
สิบสามครับ
สิบสามเดือนเนาะได้แชมป์อยู่บ้าน
อ่าแชมป์แรกสิบสามเดือน
บ้านหัวดอนศาสตร์เนาะครับตอนนั้นยังยังเป็นสีขาวๆอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับสีเป็นสีเราอยู่ตอน
ครับผมนะครับสูงหลายปานใดครับพ่อโชคมงคลเฮา
ตอนนี้ร้อยหกขาครับ
ร้อยหกสิบห้าเนาะครับร้อยหกสิบห้าครับผม นี่เขาประกวดว่าพ่อ
เขาครับ
เขาเขาประกวดรุ่นไหนพ่อ
รุ่นฟันสองคูครับ
รุ่นฟันสองคู่นะครับรุ่นฟันสองคู่ ประประกวดประมาณจังโมงพ่อ
กาสีหลังจากหลังจาก
อืม
อ่าอ่าเสร็จแล้วนี่ก็สีฟันน้ำนุ่ม
กับ
ตัวผู้จูเนียร์
กับผม
ฟัน กับฟันน้ำนุ่มจริงร้อยสี่สิบเกินผู้เมีย
กับผม เป็นเป็นลูกเล่าไดกอไดพ่อโชคมงคลเท่านี่
ตัวมงคลนี่เป็นลูกกล้วยน้องบัวครับ
กล้วยหนองบัวเนาะพ่อ
แม่เป็นลูกปานสุรินทร์ครับ
แม่เป็นลูกปานสุรินทร์นะครับครับเรากว่าเพิ่นใหญ่โอ้ บ่เห็นกันโดนนะครับบ่เห็นกันโดนใหญ่อีหลีผมผมติดตามทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube หลายๆช่องผมบ่เห็นโดนหรอกนะครับตัวจริงของ ไอ้โชคมงคลเท่านะครับแชมป์ตั้งแต่แชมป์แรกจนเท่าทุกมือนี่ดีใจน้ำนะครับ ดีใจน้ำลูกไส้เพิ่นก็ได้รางวัลเยาวชนเนาะ
ร้อยสี่สิบครับชุดละร้อยสี่สิบนะครับ
ครับครับอยู่อยู่
เกี่ยวกับการเลี้ยงควายน้ำฝากบอกว่านายฮ้อยซีแปด
อยู่อยู่สารคามครับ
เราเรียกรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์
อยู่สารคามเนาะ
ครับก็
กับงานงานบอระบือนะครับครับ
นะครับ
โชคโชคมงคลนี่เฮารับมีน้ำเชื่อไปพ่อ
หลังจากรุ่นนี้ จบลงนะครับคุณลุง
มีน้ำเชื่อครับขอฝากเชื่อนะครับ
เราจะทำพิธีการเปิดก่อนนะครับ
ครับผมฝากน้ำเชื่อทางช่องนายฮ้อยซีแปดได้พ่อเบอร์เบอร์
เพราะฉะนั้นนะควายที่จะเอามาโชว์ในวันนี้นะครับหลังจากรุ่น
เบอร์ ชุดชุดเท่าใดพ่อ
ชุด
นี้เสร็จนะครับ
ชุดละห้าพันครับ
ชุดละห้าพันชุดหนึ่งจักหลอดครับ
ท่านนำควายของท่านเข้าสนามมาเลยนะครับ
ชุดหนึ่งสิบแถมสองครับ
หลังจากที่ประกวดควายชุดนี้เสร็จนะครับชุดฟันน้ำนมจูเนียร์เพศเมียเสร็จนะครับ
สิบแถมสองคือสิบสองหลอดห้าพันนะครับครับผม ผสมจริงน้ำบ่พ่อ
ควายโชว์แต่ละตัวนะครับให้ท่านนำเข้าสนาม
ผสมจริงราคาเท่าใดครับ
หมื่นหนึ่งหนึ่ง
เลยนะครับ
หมื่นหนึ่ง
หมื่น หนึ่งหมื่น
ไปไปอยู่น้ำพ่อจากมือหมื่นหนึ่งนี่
อ่า
ใช่ครับ
ไปกลับไปกลับครับบ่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 ได้รับ
พ่อพันธุ์ที่ได้แชมป์มาเยอะๆก็วันนี้ก็
อ๋อหมื่นหนึ่งไปกลับบ่ได้รับ
ไม่ประกวดก็มีครับ
ครับ
ครับผมขันมันขึ้นก็เอาไปเลย
ขอให้มาโชว์นะครับ
ครับ
ขนควายแม่ไปหาควายผู้นะพ่อ
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าจะจะจะเปิดรับฝากอยู่ครับตอนนี้ทำกรอบยังหมดทันแล้ว
อ๋อที่เปิดรับฝากอยู่นะครับเปิดรับฝากอยู่
อ่า อย่าง ตอนนี้นะครับ
ครับขอบคุณทีมงานโชคมงคลไอ้ชุดนี้เอามาประกวดน้ำบ่พ่อนี่
อ่า ควายที่มาโชว์ก็เห็นหลายๆตัวครับคุณลุงมีแต่
แม่นครับ
ประกวดรุ่นใดพ่อตัวนี้
ระดับแชมป์ทั้งนั้นนะครับ
รุ่นแม่ แม่พันธุ์รุ่นใหญ่พันสามคูครับ
ครับผมเคยเคยได้รางวัลอย่างมาไปนี่แม่นี่
แต่ก่อนแต่ก่อนบ่ทันได้ท้อง
ครับ
เอาเข้าประกวดสองเสือสี่สนาม แต่ว่าได้แชมป์สนามหนึ่งครับ
ครับ อืมได้แชมป์สนามไสปะ
ได้แชมป์ก็อยู่
อืม
เห็นไหม
อ๋อ
อยู่อยู่สุรินทร์ครับท่าสว่าง
สองแชมป์หนึ่งแกนนะคุณแม่นะได้แชมป์หลายจนงงเลยนะครับ
ร่วมกับเขาที่สนาม
ครับผม ครับผม
ได้แชมป์สองสนาม แต่ว่าได้แกนแชมป์อยู่ท่าสว่างสุรินทร์ครับท่าสว่าง
ครับผม ครับผม อีกตัวหนึ่งก็กำลังเข้าประกวดอยู่นะพ่อนะ
ปีที่แล้วครับ ครับผม
ขอบคุณทีมงาน โชคมงคลนะครับโชคมงมงคลพอเห็นกันโดนนะครับเป็นยังไงนะครับพ่อแม่พี่น้อง
สว่าง
อ๋อครับ
แต่ตั้งแชมป์ตั้งแกนอยู่
แม่แม่งามตาเนาะพ่อเนาะซื้อซื้อคุณหูคุณตาอยู่ครับนี่ครับ โตจริงเสียงจริงแม่งามตาแล้วแล้วเพิ่นนอนอยู่หันเด็ดลูกแม่งามตาบ่นั่น ลูกพ่อใดพ่อ
เป็นลูกตัวมงคลครับ
ลูกโชคมงคลเฮานี่เนาะนี่นี่โชคมงคลเนี่ยยืนอยู่นี่ผสมจริงหรือผสมหลอดพ่อ
ผสมจริงครับ
ผสมจริงเลยนะครับควายฟาร์มเฮาผสมฟาร์มเฮาเพิ่นเมื่อยรถอยู่ อีกอีก อีกจักหน่อยก็สิเห็น ประกวดแล้วนะครับนี่ครับทีม งานโชคมงคลฟาร์มเดี๋ยวผมขอเบอร์ ซาซาชัดๆไว้ถามพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ครับเบอร์ทีมงานโชคมงคลฟาร์มเฮา ครับผม
ใช่ค่ะ
ผมขอบคุณหลายๆนะครับพ่อเมื่อนี้ที่ให้นายฮ้อยซีแปดไทยทำนะครับโชคมงคลกับแม่งามตาโตจริงเสียงจริงผ่านทางช่องนายฮ้อยซีแปดเฮานะครับ
เดี๋ยวเราอีกไม่นานอีกสักครู่หนึ่งเราจะ